ถอดรหัสยันต์เหรียญสมเด็จ ณ ศรีราชา หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งนะครับ ตามคำสัญญานะ คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะโดดไปนิดนึงนะเพราะว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับการ reaction หนังนะก็ได้ชมกันไปแล้วนะแต่คลิปนี้นะครับได้รับการเสนอแนะจากคุณ Gamemai นะ คือคุณ Gamemai เนี่ยเสนอมาให้ผมเนี่ยทำการรีวิวเหรียญเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับรีวิวเนี่ยคือรีวิวยันหลังเหรียญนะ ตอนนี้ก็ได้ตอบสนองคุณ Gamemai เรียบร้อยแล้วครับอ่า ทีนี้พูดถึงเรื่องเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นนี้บ้างนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญสมเด็จ ณ ศรีราชานะฮะในฐานะที่ผมอยู่ศรีราชาเนี่ยผมก็คงรู้สึกว่าถ้าไม่ได้รีวิวยันหลังเหรียญเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น ที่น่าเสียดายนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยทำตามความคิดเห็นของคุณ Gamemai นะครับโดยการที่นำยันหลังเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยมารีวิวนะแต่ก่อนที่จะไปรีวิวเรื่องของยันหลังเหรียญเนี่ยเดี๋ยวขอเกริ่นประวัติหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สักหน่อยนะฮะถึงแม้ว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยจะเป็นที่รู้จักของผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับโดยทั่วไปหรือคนทั่วประเทศโอ้โหน้อยคนมากนะจะไม่รู้จักหลวงปู่ทิมนะสมัยผมเด็กๆนะครับผมอ่านหนังสือนะล่มโพนะฮะเขียนโดยคุณอาเพียรวิทย์จารุสถิตินะครับแล้วก็งานเขียนของคุณอาชินพรนะครับอันนี้ผมก็ติดตามประวัติของหลวงปู่ทิมแล้วผมสังเกตนะพระหลวงพ่อเนี่ยที่ชื่อทิมเนี่ยอันนี้โดยส่วนตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าหลวงพ่อชื่อทิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเก่งหมดนะอย่างเช่นหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดปฐมเจดีย์นะแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะทีนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยท่านอยู่จังหวัดระยองนะคือภาคตะวันออกนะครับ ท่านก็มีประวัติก็คือท่านเกิดในรัชกาลที่ห้านะฮะหลวงปู่ทิมเนี่ยปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วท่านก็มาอุปสมบทนะครับโดยมีหลวงพ่อขาววัดทับมาเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็พระอาจารย์สิงห์นะครับแล้วก็พระอาจารย์เกตวัดละหารใหญ่เนี่ยเป็นพระคู่สวดนะทีนี้ประวัติโดยทั่วไปหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านเป็นพระนะบุคลิกลักษณะนะถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะฮะก็คือจะเป็นพระที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ท่านจะนั่งคอเอียงๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าใครใครเห็นภาพท่านท่านก็จะนั่งคอเอียงๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นพระที่ฉันมังสวิรัตินะฮะหลวงปู่ฉันมังสวิรัตินะทั่วชีวิตเลยนะครับก็ไม่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยนะครับแล้วก็หลวงปู่เนี่ยก็มีความรู้นะครับมากมายนะในเชิงศาสตร์โบราณนะอย่างเช่นหลวงปู่เนี่ยไปศึกษากับหลวงปู่สังเท่านะครับวัดเก๋งจีนนะหลวงปู่สังเท่าเนี่ยโหพระคณาจารย์ภาคตะวันออกเก่งๆรุ่นนั้นเนี่ยศึกษากับหลวงปู่สังเท่าทั้งนั้นเลยนะอย่างอาทิเช่น หลวงปู่กล้วยวัดหมูดุดนะก็เป็นศิษย์หลวงปู่สังเท่านะครับหลวงพ่อโตนะครับวัดเขาก็โดนนะหลวงพ่อโตวัดเขาก็โดนที่ทำผ้ายันพัดโบกนะครับที่เป็นอาจารย์หลวงปู่คล่ำเนี่ยก็ก็มาศึกษานะกับหลวงปู่สังเท่านะครับ หรือว่าจะเป็นพ่อหินหลวงพ่อหินวัดหนองสนมนะฮะก็ก็เป็นศิษย์หลวงปู่สังเท่าเช่นเดียวกันนะดังนั้นแล้วเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยก็จะต้องได้วิชามากมายจากหลวงปู่สังเท่าโดยเฉพาะเรื่องวิชาเกี่ยวเรื่องของกรรมฐานนะฮะหลวงปู่สังเท่าเนี่ยถือว่าเก่งมากนะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะที่หลวงปู่ทิมไปศึกษาคือหลวงพ่อกราดพระซากกอไผ่นะครับคงจะรู้กันดีนะในคลิปยันพัดโบกนะครับก็คือว่าท่านศึกษาจากหลวงพ่อกราดนะ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ท่านไปศึกษาก็คือหลวงพ่ออีวัดสัตหีบในเรื่องของการทำเครื่องรางคุณประหลัดหรือประหลัดกิกเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับหลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงกด้วยนะฮะหลวงปู่ทิมเนี่ยศึกษาเยอะแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นศิษย์สำนักเดียวกับหลวงพ่อโดวัดนามตูมนะนะครับได้ข่าวว่าท่านเนี่ยเคยไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของว่านยาว่านยาที่วัดนามตูมเนี่ยเป็นเวลาหลายปีนะครับก็มีสาธรรมิกของท่านก็คือหลวงพ่อโดวัดนามตูมนะครับแล้วก็หลวงพ่อเที่ยงวัดสำนักขามเนี่ยก็คือว่าเป็นเป็นศิษย์ร่วมสำนักกันโดยเฉพาะตำรับนะครับผมเคยได้เห็นตำรับของเรื่องว่านวัดนามตูมนี่โหค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะถือว่าเป็นตำรับวิชาที่ที่ควรศึกษาไว้นะฮะก็คือท่านศึกษากับหลวงพ่อปั้นวัดนามตูมนะทีนี้มาถึงเรื่องของยันบ้างนะครับประวัติเหรียญเหรียญนี้นะครับก็คือคนที่สร้างเนี่ยชื่อคุณมงคลนาคแพงนะแล้วก็คุณลุงสายแก้วสว่างนะครับเป็นคนสร้างเหรียญสมเด็จณศรีราชาทำไมเรียกเหรียญสมเด็จณศรีราชา จริงๆแล้วคำว่าสมเด็จณศรีราชาเนี่ยมันคือชื่อโรงพยาบาลเนาะ สมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่ท่านอายุปัจฉิมวัยนะฮะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยท่านก็มารักษาอาการอาพาธเนี่ยที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนี่แหละนะครับใกล้ๆบ้านผมนี่แหละนะตอนนั้นเนี่ยก็มีการสร้างเหรียญสองแบบนะครับแบบแรกเขาเรียกว่าเหรียญนั่งพานนะครับแบบที่สองเขาเรียกว่าเหรียญหยดน้ำคือนั่งพานเนี่ยก็คือเป็นเหรียญขนาดใหญ่หน่อยนะครับมีเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญนวะเนาะ เหรียญทองแดงเนี่ยจะสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับเหรียญทองคำเนี่ยน่าจะสองเหรียญนะครับส่วนเหรียญเงินเนี่ยผมจำจำนวนไม่ได้นะประมาณยี่สิบเหรียญเนาะเคยได้อ่านมาประมาณนี้นะแล้วก็เหรียญหยดน้ำเนี่ย ห้าพัน เหมือนกันนะครับสำหรับสร้างแจกผู้หญิงเพราะมันเล็กหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับจะไม่เหมือนเหรียญนั่งพานนะ เขาเล่ากันว่าพุทธคุณเหรียญเนี้ยนะครับของปู่เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเป็นเป็นเหรียญที่สามารถป้องกันโรคเวรโรคกรรมได้อะไรเนี่ยมีความเชื่อแบบนี้เนาะอย่างเช่นงานเขียนของอาจารย์เพียรวิทย์นะครับหรือคุณลุงเพียรวิทย์เนี่ยเคยเขียนไว้ในหนังสือร่มโพเนาะผมเคยอ่านนะก็คือเป็นการเล่าประสบการณ์นะของคุณมาโนชเหล่าขวัญสถิตนะอดีตเจ้าของร้านอาหารนาวาชายหาดซึ่งนาวาชายหาดในปัจจุบันก็ยังมีร้านอาหารนี้อยู่เนาะก็เล่าว่าตอนนั้นท่านป่วยหนักนะครับก็ได้บารมีเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับอธิษฐานกับเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยซึ่งคุณมาโนชเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทิมท่านหนึ่งเนาะ อาการป่วยของท่านการผ่าตัดของท่านก็หายโดยปลิดทิ้งนะอันนี้คือคือเรื่องที่คุณอภินวิทย์เขียนไว้เนาะ ทีนี้หลายๆคนนะครับที่ที่ห้อยเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นนี้นะครับก็ก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าประสบการณ์ในเรื่องของอธิษฐานขอหายโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแต่ทีนี้เรื่องของพุทธคุณเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนเราจะมาถึงเรื่องยันนะครับ ยันของเหรียญรุ่นนี้นะครับประกอบไปด้วยสองส่วนเนาะส่วนแรกเนี่ยเป็นยันดวงกลมนะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะฮะ ยันดวงกลมตัวนี้นะครับหลายคนเขาเรียกว่ายันแปดทิศหรือยันพระอรหันต์แปดทิศซึ่งซึ่งก็ไม่แปลกเพราะอะไรเพราะว่าเป็นยันดวงกลมนะครับมีรูปวงกลมสองชั้นแล้วก็แต่ละทิศเนี่ยนะครับมียันองค์พระนะมียันองค์พระนะครับประกอบทั้งแปดทิศเลยนะครับดังภาพนี่นะแล้วก็ ในในองค์พระเนี่ยนะครับจะลงอักขระนะครับที่เศียรองค์พระจะลงอักขระอินะครับแล้วก็ ที่องค์พระนะตรงกลางองค์พระเนี่ยจะลงอักขระอรหังนะฮะแล้วก็ที่บาทพระเนี่ยจะลงอักขระภัควาเนี่ยทั้งแปดองค์เนี่ยจะลงเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็ บนเศียรพระเนี่ยจะลงอักขระอุณาโลมนะฮะอันนี้คือคือก็นี้คือจะเป็นเบสิกเนาะเราจะเห็นยันแปดทิศเนี่ยในยันหลวงพ่อเปิ่นก็มีนะแบบนี้นะครับมีการลงยันแปดทิศเป็นองค์พระนะครับทีนี้เรื่องที่น่าสนใจนะสำหรับผมผมก็วิเคราะห์นะตามที่คุณ Gamemai เขาแนะนำผมมานี่แหละนะ ปรากฏว่าอ่านคาถาดูนะครับเป็นการลงคาถาที่ค่อนข้างลึกซึ้งผมขอโทษทีผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนออกแบบยันเนาะแต่คาถาที่ลงเนี่ยเขาเรียกคาถาสุกิติมานะ สำหรับยันสุกิติมาที่ว่าเนี่ยนะครับเขาลงตัวกลยันเนี่ยไว้ได้น่าสนใจนะครับปกติแล้วคาถาเต็มๆของบทสุกิติมาก็คือสุกิติมาสุภาจโรสุสีรวาสุปากโตยจสิมาวเจทิโรเกสโรวาอสัมพิโตเนาะอันนี้คือทั้งหมดนะครับของคาถาสุกิติมาที่ใช้ในการลงยันทั่วไปนะที่ผมเคยเห็นนะครับทีนี้ ในกลยันของหลวงปู่เนี่ยนะครับเป็นเหรียญเนี่ยก็คือว่าเขาจะลงแบบนี้คือตรงกลางเนี่ยลงคำว่าสุนะครับสุนี่จะใช้ร่วมกับทุกคำเลยก็คือด้านขวามือเนี่ย จะลงคำว่ากิ นะย่อมาจากคำว่าสุกิติมานะแต่เขามาลงกิตัวเดียวนะครับส่วนด้านซ้ายมือเขาจะลงคำว่าพาตัวเดียว ย่อมาจากคำว่าสุภาจโรนะฮะ แต่เขาลงพาตัวเดียวนะสีหรือสุสีละวาเนี่ยก็ลงด้านข้างล่างนะครับด้านใต้คำว่าสุแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับจะลงคำว่าสุปา เก็บไว้เท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ลงคาถาเต็มนะฮะแล้วก็คำว่ายัสสสิมาเนี่ยมันมีอยู่สี่คำคือยะสสิมาเขาจะลงด้านในนะครับปกติแล้วยันสุกิติมาด้านในจะเป็นองค์พระแต่ว่าเขาใช้คำว่ายัสสสิมาลงนะฮะแต่ว่าด้วยการแกะเหรียญสมัยนั้นเนี่ยด้วยอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้อักษรบางอย่างมันเพี้ยนไปแต่ว่าผมถอดมาได้ประมาณนี้คือเป็นยัสสสิมานะครับแล้วก็โดยรอบนะครับโดยรอบเนี่ยก็มียัสสสิมาวัจเจทิโรนะครับต่อจากคำว่าปาคือวัจเจทิโรนะครับส่วนเกสโรวาอยู่ด้านซ้ายมือเกสโรวา นะครับแล้วก็ด้านล่างนี่คือเป็นอสัมพิโตนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคคือเขาย่อคาถาเต็มเอาไว้นะครับแล้วก็ให้มีการดูรหัสให้คนที่ถอดยันเนี่ยถอดยันไม่ได้หรือว่ามีการซ่อนกลยันเอาไว้นี่คือความคลาสสิกนะในการออกแบบยันสุกิติมาดวงนี้นะครับที่อยู่หลังเหรียญหลวงปู่ทิมนะ ทีนี้ด้านนอกเนี่ยยังมีอักขระประกอบนะครับก็คือ ผมสังเกตได้ว่ากลยันเนี่ยไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าเขาคิดมานะครับก็จะเป็นกลยันเหมือนเขาเรียกว่าเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังกลับอักขระรอบนอกเนี่ยมีคำว่า สัทธวิปิปะสะอุแต่ไม่เรียงสัทธวิปิปะสะอุอย่างนี้นะจะเป็นสัทธวิปินะครับปะสะอุแล้วก็อักขระสุดท้ายที่มันประกอบให้ครบแปดก็คือคำว่าอะนะจริงๆแล้วมันมีแค่สัทธวิปิปะสะอุแล้วก็มีเขาเพิ่มอะอีกคำหนึ่งให้ครบแปดช่องนะครับก็จะเป็นยันดวงบนนะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคในการซ่อนคาถาสุกิติมานะครับทีนี้เนี่ยด้านล่างพูดถึงด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยก็เป็นการซ่อนคาถาเหมือนกันนะครับเขาลงคำว่าพุทธังปิด อิติปิดยะปิดนะธัมมังปิด อิติปิดยะปิด สังฆังปิดอิติปิดยะปิดนะจริงๆแล้วเวลาเสกนะครับผมเคยเห็นบทเสกบทนี้นะแต่ไม่ใช่ตำราหลวงปู่ทิมนะที่อื่นนะเขาจะลงด้วยพุทธังปิดอิติปิดนะโมพุทธยะปิดธัมมังปิดอิติปิดนะโมพุทธยะปิดสังฆังปิดอิติปิดนะโมพุทธยะปิดนะครับและข้างล่างเนี่ยลงไว้สองดวงก็คือมะลึลือแล้วก็อุลึลือนะครับขาดอะไปนะครับจริงๆต้องเป็นมะลึลือแล้วก็มะลึลือที่เป็นลึลือออกเสียงรอลิงเนี่ยนะครับแล้วก็อะลึลือแล้วก็อะลึลือนะครับแล้วก็อุลึลืออุลึลือนะครับถึงจะเป็นบทเต็มนะนี่คือเขาเรียกว่าการลงแบบซ่อนคาถาไว้นะเป็นเทคนิคของคนโบราณแบบหนึ่งเหมือนกันทีนี้ว่าด้วยเรื่องของความหมายนะครับมีคนถามนะว่าเฮ้ย อาจารย์สุกิติมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับสุกิติมาเนี่ยผมเห็นนอกจากยันที่ลงในหลังเหรียญพระคณาจารย์แล้วหลวงปู่โตก็ลงนะสุกิติมาเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับของปู่โตก็ลงเหมือนกันแต่ว่ากลยันคนจะเป็นคนละกลกันนะครับหลวงปู่โตนี่จะลงคาถาทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ที่ผมเห็นอีกส่วนหนึ่งก็คือการลงกองอินทเพรีนะครับก็จะมียันสุกิติมาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะบางคนก็บอกเอ๊ะ ยันเนี่ยมันสุกิติมาส่วนใหญ่จะเห็นทางด้านเมตตามหานิยมเนาะเขาบอกว่าให้ลงเต้าปูนบ้างลงอะไรเป็นเมตตารักทั้งเรือนอะไรแบบเนี้ยนะฮะทำไมไปลงกลองศึกนะกองอินทเพรีกองที่ให้สัญญาณศึกนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะพยายามหาคำตอบเหมือนกันนะครับทีนี้ได้ปรึกษานะครับพระอาจารย์มหาเอกชัยอุปวัฒโนนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหัวลำโพงท่านเป็นปทเก้าคือประโยคเก้านะครับเป็นสหายกันเนี่ยท่านก็แนะนำเรื่องของความหมายนะในเชิงบาลีนะสุกิติมาเนี่ยแปลได้หลายอย่างนะครับก็คือว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นผู้ปราศจากหมดจดแล้วก็ ยังแปลได้อีกว่าเป็นผู้ที่มีความแกล้วกล้ากล้าหาญนะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความหมดจดนะอันนี้คือเป็นความหมายโดยรวมคำว่าแกล้วกล้ากล้าหาญเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเอามาลงในเรื่องของกองศึกนะชื่อเสียงเหมือนกันนะก็อาจจะให้มีชัยอะไรแบบนี้นะครับก็มันเป็นเรื่องของบาลีที่เขาแปลไปได้หลายทางเนาะก็ต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์มหาเอกชัยไว้ในที่นี้ด้วยในการเขาเรียกว่าแก้ปมในในเรื่องของเออทำไมทำไมสุกิติมาถึงใช้ได้หลายทางเนาะในเรื่องของบาลีนะครับทีนี้มีคนถามอีกอ้าวพุทธังปิดปิดอะไรอาจารย์โอ้เขาไม่ได้กวนนะ ถ้าเกิดไม่มีใครฉุกคิดนะครับคำว่าปิดตรงเนี้ย ก็คงจะคิดว่าอ่าถ้าเราคิดเผินๆคำว่าพุทธังปิดธรรมังปิดสังฆังปิดเนี่ยอาจจะปิดประมาณว่า ปิดเรื่องของมหาอุดอ่าปิดลูกกระสุนปืนก็ได้นะคิดแบบแบบทั่วไปแบบชาวบ้านนะจริงๆแล้วเนี่ยโดยรวมนะพระคณาจารย์ผู้เป็นปราชญ์เนี่ยเขาแต่งคาถามาปิดเนี่ยหมายถึงปิดอกุศลครับ เราเคยเห็นมุกไหมมุกที่มีพระพระคณาจารย์รุ่นใหม่เนี่ยพูดว่าปิดหมายถึงว่ายิงไม่ออกแปลว่าอะไรไม่ออกไปยุ่งกับคนอื่นนะครับไม่ออกไปยุ่งกับคนอื่นก็ไม่มีมีเรื่องคล้ายๆกันปิดนี่หมายถึงปิดจิตที่มันคิดอกุศลเพราะจิตที่มันคิดอกุศลเนี่ยมันนำพาไปในทางชั่วได้นะครับถ้าสมมุติมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยปิดอกุศลแล้วนะครับใจเรานึกถึงพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยอันตรายต่างๆเนี่ยย่อมไม่กล้ำกายนะนี่คือความฉลาดของพระคณาจารย์นะที่เขาแต่งคาถาขึ้นมานะครับ ส่วนนะโมพุทธายะปิดเนี่ยก็คือขันธ์ทั้งห้าเนี่ยคุณปิดด้วยอกุศลไปทั้งหมดเนี่ยคุณเจริญอยู่ในสมาธิคุณเจริญอยู่ในศีลนะครับแล้วก็คุณพิจารณาในหลักธรรมให้เห็นปัญญาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีอันตรายต่างๆย่อมไม่แผ่วพานต่อผู้ที่ไม่ทำอกุศลเนาะ คิดว่าคลิปนี้นะครับคงจะตอบสนองความต้องการนะครับของแฟนเพจโดยเฉพาะคุณ Gamemai นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับในทำเพื่อคุณเลยนะอ่าแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะครับแล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรลองเสนอมานะครับแล้วก็ใครใจดีอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับโปรดเข้าไปที่เพจศิลปะพระเวทแล้วก็ติดต่อทางเราได้เลยครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ